ผม
เพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงครับ
ชนะมากี่ไฟต์แล้วเราสดเหลือเกิน
สามไฟต์ติดแล้วครับ
สามไฟต์รวดเลยนะ
เป็นไงบ้างครับ รูปเกมในวันนี้เจอกันภาคที่สอง
ก็อึดอัดหน่อยครับ เขาไวเขาเตะเขาไม่ค่อยจะโดนครับ
เขาผิวแต่เขาหนีเยอะนะ
ครับผม
เอาลอง
โอ้ยวันนี้ ชื่ออะไรนะ
เพชรพอใจครับ
โอ้ยทำไมไปกินอะไรมากินดีนี้จากไหนทำไมมัน
ดุเหลือเกิน
ฮะเดินเออมันดุมากเลยวันนี้
ดุมาก
ฮะ
ซ้อมดีครับ
ฮะ
ซ้อมดี
ซ้อมดี เดินเดินอีกสองยกได้ไหมเนี่ยเอา
สบายครับ
แม่
สบาย ลูกเข้าเดียวสบายแล้ว
สบายสบายอ้าวร้องเพลงเบิร์ดได้ไหมพี่เบิร์ดอ่ะสบายสบาย
น้องเขาเกิดไม่ทันพี่ออส
โอ้ย ไม่พอใจ
ครับ
โอ้ยวันนี้ วันนี้พอใจขนาดไหนเอ้า
เออระดับหนึ่งอยู่ครับ
ระดับหนึ่งเหรอชกขนาดนี้ระดับหนึ่งเหรอ
ครับผม
โอ
เห็นบอกก่อนชกกดดันกดดันเรื่องอะไรครับ
้ เออ
เอ่อ ก็ตามเขาไม่ค่อยจะทันครับ
อ่าเขาเขาไวใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้ไปจับทางได้เลยช่วงยกไหนวันนี้
ก็ลูกพี่สั่งเดินจับในครับ ก็เริ่มจับทางได้ครับ
ห้ายกนี่มั่นใจยกไหนเป็นพิเศษไหมเอา
อืม
มั่นใจยกสี่กับยกห้าได้ล้ม
ยกสี่กับยกห้า
ได้อะไรบ้างครับได้อะไรบ้าง
อ๋อ
ได้ทำเขาล้ม
เออลูก
เดินได้เดินครับ
เออวันนี้เราชนะด้วยลูกแข็งแรง
ครับ
ครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างเจอกันมา
ก็เกมประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ราบเนินนะ
แล้วเดิมเลย
ครับ
ครั้งที่แล้วก็
แบบนี้ครับผม
ชนะแบบนี้
แบบนี้หนีปูเลกปูเลกปูเลก
ครั้งนี้ก็ชนะแบบนี้
วันนี้คงต้องฉีกแล้วมั้งเจอไม่ได้แล้วมั้ง
ฉีกไหมเอกเอกฉีกป่ะ
เอาวันนี้วันนี้น้ำหนักเท่ากันไหมหรือว่าต่อน้ำหนัก
วันนี้น้ำหนักเท่ากันครับ
วันนี้น้ำหนักเท่ากัน
อยากเจอใครอีกไหม
ร้อยร้อยเท่าไหร่อะ
ฮะเท่าไหร่วันนี้
วันนี้พิกัดร้อยห้าปอนด์
อุ้ยชิงเข็มได้แล้วร้อยห้า
เออ
น้ำหนักเต็มเต็มเท่าไหร่อะร้อย
ร้อยห้านี่แหละครับ
ร้อยห้าชิงเข็มเลยเอก
ร้อยห้า
ถ้าถ้าลดลงมากว่านี้ได้ไหม
พี่วินร้อยห้าใครดีพี่
ลดลดลงมามากกว่าลดลดลงมา
ฉลามชนเปล่า
แถมจนมี
ไม่ได้
ลดลดไม่ได้
คิวชิงแชมป์อยู่
ร้อยห้า
ไม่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 เจ้าของเข็มไม่พูด
เออ ถ้าร้อยร้อยห้าก็ชิงชิงแชมป์ได้เลยนะ
สนามชนต่อยไอ้ สังฟ้า
ไม่พูดถึงเจ้าของตำแหน่ง
อยากชิงไหม
อยากชิงอยู่ครับ
คือคือถ้ามีโอกาสใช่ไหม
ครับ
ชิงร้อยห้านี่นะน้ำหนักที่เราถนัดด้วย
ตามตามกว่านี้ทำไม่ได้เลย
ฉลามชน
สนามชนจะชิงไอ้จะจะจะไอ้นี่กับสังฟ้าไอ้อาร์เวส
จะชิงได้ดำเนินกับสอง
เออเอ้าก็มีโอกาสนะ ถ้าฟอร์มดุๆแบบนี้เนาะ
เขาถูกเป็นไข่กันอยู่
โอ้อาชีพเท่าไหร่เนี่ยวันนี้มีไหม
ด่วนก็น่าจะไม่ไม่ไหวแล้ว
อาชีพสองหมื่นครับลูกพี่หมื่นหนึ่งเซียนมวยหนึ่งหมื่นครับ
ลูกพี่หมื่น เซียนมวยเซียนมวยหมื่นหนึ่งลูกพี่หมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นโอ้ยวันนี้
ครับผม
เอาขอบคุณคนที่ให้ตังค์หน่อยเนาะ
ขอบคุณครับผม
เออ
ทวีศักดิ์เล็ก
เออ
ขอบคุณพี่มวยหูทวีศักดิ์เล็กครับผม
เออ ขอบคุณใครอีกครับ
ขอบคุณเสี่ยบาสทุ่งเขาหลวงครับขอบคุณพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
บอกได้เลย เออ ใครอีก เอาแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบหกครับ
โอ้ยอายุก็น้อยด้วย
โอ้โห อีกยาวไกลเลยพี่ออส
อนาคตนี่ยอดมวยไหมนี่
เป็นไปได้ในลายเนี่ย
คิดว่าเราจะได้เป็นยอดมวยไหมเอา
อยากอยู่ครับ
นะนะก็ก็น่าจะมีโอกาสแหละนะ
นักมวยในดวงใจชอบใคร
ชอบพี่เป๊กปอทอทองทวีครับ
เอ๊ะ
ทำทำไมครับผม หนัก
ก็ซ้อมด้วยกันกับพี่เขาชอบสไตล์การชกของ
โอ้
อ๋อสไตล์สไตล์พี่
พี่เขา
ระดับเดียวกันนะ
เป๊กเนาะ
ครับผม
เออเขาก็เก๋าอะนะ
ทรงคล้ายใครดีพี่แบบนี้
ครับ
ฮะ
ทรงคล้ายใครดี
เตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ใครอะ
ทรงเหรอ
ทรงคล้ายใครดี
ทวีศักดิ์เล็กไฟศักดา
ดอกไม้ป่าได้ไหม
ยุคก่อนนู่นอ่ะ
พี่ออสทวีศักดิ์เล็กไอ้ยดอกไม้ป่าประพงสว่าง
ฮะ เราให้เราให้เราให้ป่ามวยทรงทรงฝีมือ
ตุย
เบื่ซ้ายซ้ายตั้งแต่
เอออันนี้ อันนี้ อันนี้แรกเรียกพี่พงศิริพอร่วมมือดี
เจมโบ้
เออ นะ โอเค โอเค เอาขอบคุณมากครับ อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่บนครับ
อยู่บน พอจะพูดภาษาอีสานได้บ้างไหมน้อง
ไม่น่าจะได้พอได้
พูดได้อยู่
เอาบอกบอกพี่น้องเนี่ยชาวบนเนี่ยเอา
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจครับผมมื้อนี้เฮ็ดได้แล้วครับ
อ่า โอ้ยเอายินดีด้วยน้องยินดีด้วยครับยินดีด้วย
เอาละครับนี่ก็หลังเกมของเจ้า